อัปเดตสภาพอากาศในวันที่ 1 สิงหาคม วันแรกของเดือนสิงหาคม ปริมาณฝนทุกภาคทั่วไทย เริ่มมีปริมาณฝนลดน้อยลง จับตาฝนรอบใหม่ เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคมเป็นต้นไป และเตรียมรับมือ รอบถัดไปจะมีฝนตกหนักยาวๆ แนวโน้มสภาพอากาศในเดือนสิงหาคมจะเป็นเช่นไรติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ลักษณะอากาศของประเทศไทยวันนี้วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 4 สิงหาคม ปริมาณฝนค่อนข้างน้อยค่ะ บริเวณประเทศไทยจะมีมวลอากาศเย็นจากซีกโลกใต้แผ่ขึ้นมาปกคลุมทำให้มีอากาศจมตัวโดยเฉพาะภาคใต้ฝนลดน้อยลงเหลือเพียงร้อยละ 20-30 ของพื้นที่เท่านั้นค่ะส่วนตอนบนของไทยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดอ่อนกำลังลงความชื้นจึงเข้าปกคลุมประเทศไทยได้เพียงบางพื้นที่โดยเฉพาะด้านหน้าเทือกเขาค่ะ ปริมาณฝนของแต่ละภาคตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้วันที่ 1 ไปจนถึง 2 สิงหาคมที่ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ30%ของพื้นที่เกิดฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดตากอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณ30%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดบึงกาฬสกลนครและนครพนมอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 25-26 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 34-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ30%ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 35-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ30%ของพื้นที่มีฝนตกในจังหวัดนครนายกจันทบุรีและจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 26-28 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 32-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ20%ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 34-37 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองเพียง20%ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตซึ่งอุณหภูมิช่วงเช้าต่ำสุดประมาณ 24-28 องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ 33-36 องศาเซลเซียสตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมามีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองเพียง30% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 27-28 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 34-36 องศาเซลเซียสซึ่งลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สภาพอากาศของประเทศไทยในระยะนี้ความชื้นค่อนข้างน้อยอากาศค่อนข้างจมตัวโดยเฉพาะภาคใต้ใกล้กับมวลอากาศเย็นจากขั้วโลกใต้ที่แผ่ขึ้นมาปกคลุมจนถึงภาคใต้ตอนล่างจึงทำให้เกิดฝนบริเวณตอนล่างของประเทศไทยน้อยลงค่ะวันที่ 5 ไปจนถึงวันที่ 6 กรกฎาคมมีแนวโน้มจะเริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนจะเป็นแนวร่องมรสุมทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำเกิดฝนขึ้นได้จากแนวร่องมรสุมที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าปกคลุมที่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ ติดตามพายุ2ลูกพายุก่อใหม่ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาในวันนี้เริ่มอ่อนกำลังลงส่วนพายุกลอซาได้เคลื่อนเข้าใกล้บริเวณประเทศญี่ปุ่นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ถูกเหนี่ยวนำไปเลี้ยงพายุและจับตาการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นทำให้ลมพัดแรงในวันนี้ บริเวณประเทศไทยจะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยแต่ความชื้นค่อนข้างน้อยจึงทำให้บริเวณประเทศไทยคือภาคใต้เกิดฝนในช่วงบ่ายจนถึงค่ำจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าสู่พายุที่มีการก่อตัวใหม่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนบน
ร่องมรสุมมักจะเคลื่อนตามพายุที่ก่อตัวเมื่อพายุเคลื่อนขึ้นไปตอนบนของบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกร่องมรสุมจะเคลื่อนขึ้นไปปกคลุมที่สปป.ลาวเวียดนามเมียนมาในวันที่1สิงหาคมค่ะปริมาณฝนในประเทศไทยจึงลดลงในระยะนี้จนถึงประมาณวันที่4สิงหาคมและเมื่อหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกอ่อนกำลังลงจะทำให้ปริมาณฝนในประเทศไทยในช่วงวันที่5สิงหาคมเริ่มมีฝนเกิดขึ้นอีกครั้งจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำจะปกคลุมตอนกลางของประเทศไทยหย่อมความกดอากาศต่ำจะเป็นตัวเหนี่ยวนำเอาลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำโดยวันที่ 5-6 สิงหาคมจะสังเกตได้ว่ามีมวลอากาศเย็นแผ่ขึ้นมาปกคลุมจนถึงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างความชื้นที่ได้จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จึงลดน้อยลงในระยะนี้มีฝนตกหนักได้เพียงบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงวันที่ 5-6 เพราะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียค่ะ การก่อตัวของพายุในมหาสมุทรแปซิฟิกอาจเกิดขึ้นบ่อยในช่วงระยะนี้และเดือนสิงหาคมเป็นช่วงฤดูมรสุมที่มีกำลังค่อนข้างแรงจะทำให้การก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์เพิ่มมากขึ้นจับตาในช่วงประมาณวันที่ 11 สิงหาคมหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์จะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ฝนรอบใหม่จะเกิดขึ้นจากพายุลูกนี้ค่ะและมีแนวโน้มเส้นทางของพายุจะเคลื่อนผ่านบริเวณเกาะไหหลำลงสู่อ่าวตังเกียเช่นเดียวกับพายุลูกที่แล้วค่ะ ติดตามฝนสะสมจากโมเดล ECMWF ค่ะในวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำ L998 ปกคลุมบริเวณอ่าวตังเกียตอนบนประเทศเวียดนามตอนบนทำให้สปป.ลาวภาคเหนือประเทศเวียดนามมีฝนตกหนักในช่วงเช้าค่ะเนื่องจากใกล้กับหย่อมความกดอากาศต่ำด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำมักจะมีความชื้นค่อนข้างมากส่วนบริเวณประเทศไทยช่วงเช้าฝนค่อนข้างน้อยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำช่วงบ่ายอาจมีฝนได้เล็กน้อยค่ะ ตั้งแต่ประมาณ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงช่วงค่ำบริเวณภาคเหนือจะเหลือฝนเล็กน้อยที่จังหวัดเชียงรายอำเภอแม่จันอำเภอเชียงแสนพญาเมงรายขุนตาลอำเภอเทิงอำเภอเมืองเชียงรายแม่ลาวอำเภอพานอำเภอป่าแดด บริเวณดังกล่าวจะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พร้อมกับร่องมรสุมที่พาดผ่านส่วนจังหวัดพะเยาอำเภอภูซางเชียงคำอำเภอปงจะมีฝนตกหนักบางแห่งและจังหวัดน่านจะมีฝนตกหนักมากที่อำเภอสันติสุขแม่จริมบ่อเกลืออำเภอปัวท่าวังผา ส่วนตอนบนจะมีฝนเล็กน้อยตั้งแต่เฉลิมพระเกียรติเชียงกลางสองแควทุ่งช้างฝนโดยรวมบริเวณภาคเหนือตอนบนจะประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงรายพะเยาและน่านมีฝนเกิดขึ้นในช่วงประมาณ 19 นาฬิกาไปจนถึงประมาณ 22 นาฬิกาพี่น้องบริเวณตอนบนยังมีฝนตกอาจมีลมแรงเกิดขึ้นด้วยค่ะ
ส่วนภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางในช่วงวันที่ 1 สิงหาคมนั้นปริมาณฝนค่อนข้างน้อยในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกลุ่มฝนค่อนข้างน้อยในวันที่ 1 สิงหาคมมีเมฆปกคลุมในช่วงเย็นจนถึงค่ำที่จังหวัดมุกดาหารนครพนมบึงกาฬเป็นฝนเล็กน้อยนครพนมได้แก่อำเภอศรีสงครามนาว่าโพนสวรรค์อำเภอเมือง อำเภอท่าอุเทนในจังหวัดนครพนมจะมีฝนเล็กน้อยส่วนจังหวัดสกลนครจะมีฝนบางๆเบาๆที่อากาศอำนวยอำเภอพรรณานิคมกุสุมานค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงเย็นจนถึงค่ำของวันที่ 1 สิงหาคมปริมาณฝนน้อยท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งในระยะนี้และจะมีอากาศร้อนอบอ้าวด้วยค่ะส่วนช่วงดึกจะมีฝนตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือจังหวัดบึงกาฬมีฝนลดน้อยลงช่วงดึกของวันที่ 2 ไปจนถึงช่วงเช้าค่ะประมาณ 1 นาฬิกาจนถึงประมาณ 8 นาฬิกาช่วงบ่ายของวันที่ 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มมีฝนเข้ามาปกคลุมตอนบนประมาณ 15 นาฬิกาบึงกาฬนครพนมสกลนครอุดรธานีหนองคายฝนจะตกได้เล็กน้อยส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงเย็นจนถึงค่ำยังมีท้องฟ้าโปร่งค่ะ ภาคกลางและภาคตะวันออกช่วงเช้าปริมาณฝนค่อนข้างน้อยเข้าสู่ช่วงบ่ายจะมีฝนเกิดขึ้นบางๆเบาๆได้เท่านั้นสำหรับภาคกลางและภาคตะวันออกในวันนี้ถือว่าเป็นวันที่มีฝนน้อยมากๆเหลือฝนเพียงภาคตะวันออกคือจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดเป็นฝนบางเบาได้เท่านั้นค่ะไม่มีฝนตกหนักในวันนี้ไปจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 2 สิงหาคมค่ะ ภาคใต้ปริมาณฝนในช่วงเช้าค่อนข้างน้อยค่ะเข้าสู่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำบริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนเข้ามาปกคลุมจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดไปเลี้ยงพายุที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกจึงทำให้บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีฝนเกิดขึ้นที่กุยบุรีอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานบางสะพานน้อยจังหวัดชุมพรอำเภอปะทิวท่าแซะอำเภอเมืองสวีทุ่งตะโกหลังสวนละแมและพะโต๊ะจังหวัดระนองมีฝนเล็กน้อยจังหวัดพังงาคุระบุรีตะกั่วป่ากระปงท้ายเหมืองอำเภอเมืองพังงาตะกั่วทุ่ง จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีฝนได้บางเบาที่กาญจนดิษฐ์ดอนสัก จังหวัดกระบี่อำเภอเขาพนมอำเภอเมืองกระบี่อ่าวลึก จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอบางขันทุ่งใหญ่นาบอนทุ่งสงช้างกลางฉวางถ้ำพนราจะมีฝนได้บางเบาส่วนที่อำเภอชะอวดจะมีฝนเล็กน้อยลานสกาอำเภอเมืองพรหมคีรีมีฝนบางๆเบาๆในวันนี้วันที่ 1 สิงหาคมเข้าสู่ช่วงประมาณ 15 นาฬิกาอาจเกิดฝนตกหนักในจังหวัดพัทลุงส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชจะมีท่าสารานพิตำสิชนทุ่งสงชะอวดฝนจะตกหนักบางแห่งค่ะส่วนพัทลุงจะมีฝนตั้งแต่อำเภอควนขนุนป่าพยอมศรีบรรพตอำเภอเมืองพัทลุงศรีนครินทร์
อำเภอเขาชัยสน อำเภอบางแก้วและปากพยูน ส่วนฝั่งตะวันตกกงหลาตะโหมดและป่าบอนมีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดตรัง พบกลุ่มฝนได้เล็กน้อยที่รัศดาห้วยยอด วังวิเศษ เป็นฝนบางๆเบาๆ ส่วนจังหวัดสงขลา มีฝนด้านฝั่งตะวันตกของจังหวัดสงขลา อำเภอระโนด กระแสสิน ควนเนียง บางกล่ำ รัตภูมิ และหาดใหญ่ค่ะ จังหวัดสตูลจะมีฝนเล็กน้อยที่จังหวัดสตูลค่ะ ฝนบางเบาเกิดขึ้นในจังหวัดสตูลที่อำเภอควนโดน อำเภอเมืองสตูล อำเภอทุ่งว่า และละงูค่ะ ภาคใต้ตอนล่าง 15 นาฬิกาจะมีฝนตกหนักที่อำเภอบันนังสตาทานโตเบตง กรงปีนัง ยะหากาบัง อำเภอเมืองยะลา รามัน จังหวัดนราธิวาส ศรีสาคร รือเสาะ จะแนะ สุขิริน อำเภอแว้ง ช่วงประมาณ 16 นาฬิกา อำเภอทานโตบันนังสตา กรงปีนัง ยะหาจะมีฝนตกหนักในจังหวัดยะลาค่ะ วันที่ 1 สิงหาคม ปริมาณฝนที่ปัตตานีจะเกิดขึ้นในช่วงค่ำๆค่ะ 19 นาฬิกาเนื่องจากใกล้กับแนวชายฝั่งมีฝนเกิดขึ้นค่ะ เป็นฝนเล็กน้อยในจังหวัดปัตตานี ได้แก่แม่ลาน โคกโพ ทุ่งยางแดง มายอ และสายบุรีค่ะ ส่วนจังหวัดนราธิวาสฝนน้อยค่ะวันนี้ช่วงดึกๆ เพราะช่วงบ่ายจนถึงค่ำมีฝนตกเกิดขึ้นไปแล้วประมาณ 15 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาค่ะ ช่วงประมาณ 18 นาฬิกาอาจมีฝนตกหนักในจังหวัดยะลา ปัตตานี สงขลา เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ส่วนสุราษฎร์ธานี ชุมพร นครศรีธรรมราช ช่วงประมาณ 15 นาฬิกาอาจมีฝนตกหนักได้ที่ชุมพรหลังสวน ทุ่งตะโก ท่าชนะ ละแม และพะโต๊ะจะมีฝนตกหนัก ส่วนจังหวัดอื่นๆ ยังมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลาง ตะกั่วทุ่งคุระบุรี ตะกั่วป่ากระปง อำเภอเมืองพังงา จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่าศาลา ฉวาง ช้างกลาง ทุ่งสง นาบอน ชะอวด จะมีฝนเกิดขึ้นค่ะ จังหวัดพัทลุง แทบจะทุกอำเภอ มีฝนตกหนักเป็นพื้นที่สีเหลืองในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ตั้งแต่อำเภอเมืองพัทลุงจนถึงบางแก้ว จังหวัดปัตตานีจะเริ่มมีฝนประมาณ 17 นาฬิกา ตั้งแต่อำเภอโคกโพ หนองจิก ยะรัง แม่ลาน อำเภอเมืองปัตตานีฝนจะตกหนัก ส่วนอำเภออื่นๆ ยะริงมายอ ปานาเระสายบุรี ทุ่งยางแดงเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดยะลาช่วงประมาณ 17 นาฬิกามีฝนตกหนักที่ยะหากาบัง กรงปีนัง บันนังสตา และทานโตค่ะ อำเภออื่นๆของยะลาจะเป็นฝนเล็กน้อย 1 สิงหาคมช่วงบ่ายจนถึงค่ำยังมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้บางแห่งโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนภาคใต้ถือว่ามีฝนเพิ่มขึ้น เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดกำลังแรง
เพื่อไปเลี้ยงพายุที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก พายุดังกล่าวจะมีการก่อตัวอย่างต่อเนื่องในมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกห่างจากประเทศฟิลิปปินส์ไม่มากนักค่ะ วันที่ 2 สิงหาคมปริมาณฝนในประเทศไทยจะเริ่มลดน้อยลง และมีโอกาสเกิดฝนได้อีกครั้งช่วงประมาณวันที่ 5 สิงหาคม ไปจนถึงประมาณวันที่ 6 สิงหาคม ซึ่งปริมาณฝนจะอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลางได้เท่านั้นค่ะ วันที่ 9 สิงหาคม สัญญาณของปริมาณฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้น โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่วันที่ 8 เลยค่ะ จะมีสัญญาณฝนเกิดขึ้น โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมยังมีฝนเกิดขึ้นแต่เป็นฝนเล็กน้อย และภาคใต้ตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาคมเป็นต้นไป ฝนจะตกฉ่ำเน้นช่วงบ่ายจนถึงค่ำ 11 สิงหาคม หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวตังเกีย และหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวจากบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ จะทำให้ประเทศไทยกลับมามีฝนตกหนักอีกครั้ง เริ่มประมาณวันที่ 10 สิงหาคมไปจนถึง 15 สิงหาคม บริเวณประเทศไทยตอนบนเตรียมรับมือ เพราะหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวจากทะเลจีนใต้ เข้าปกคลุมที่อ่าวตังเกียทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นในระยะวันที่ 10 ไปจนถึง 15 สิงหาคมค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ